มีครอบครัวหนึ่งนะ มีหมาที่น่ารัก แล้วคนในครอบครัวเนี่ยก็ เลี้ยงหมาตัวนี้เนี่ยนะเหมือนลูก ดูแลใจใส่นะ แล้วก็ ให้มันมีอิสระ นะ เข้าไป เล่นในบ้านบางทีก็ ไปอยู่บนเตียง ก็ทุกคนเนี่ยในครอบครัวนี้ก็รักหมาตัวนี้ มันน่ารัก ดูแลเลี้ยงดูมันเหมือนลูกเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ย ครอบครัวนี้เนี่ย เกือบทั้งบ้านเลยนะ ก็ไปเที่ยวกันต่างประเทศ เป็นอาทิตย์เลยนะ ก็เหลือแต่ลูกชาย ลูกชายนี่ก็ เฝ้าบ้าน ก็ไม่เชิงเฝ้าบ้านนะเพราะว่าแกไปทำงานออกจากบ้านแต่เช้า ก็จะกลับถึงบ้านก็ค่ำนะตามวิสัยคนกรุงเทพ ก็อยู่กับหมาตัวนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้อยู่กับมัน เต็มที่นะ กลางวันก็ออกไปข้างนอกก็ต้องปล่อยหมาไว้ ให้อยู่ในบ้าน ประมาณสัก 2-3 วันนะ มันก็เริ่มมีพฤติกรรมผิดปกตินะ คือมันชอบกัด โต๊ะ เก้าอี้กัดโซฟา มันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ชายคนนี้ก็เห็นก็ ตีมัน สั่งสอนมัน ปรากฏว่า แทนที่มันจะสงบเสงี่ยมนะ หยุดทำมันกลับทำหนักขึ้น ตอนนี้กัดใหญ่เลยนะไอ้พวกโซฟาพวกเก้าอี้ เขาก็ตีมันอีกนะตอนนี้ตีแรงกว่าเดิมเพื่อให้มันหยุด แต่ไม่เป็นผลนะ วันต่อมามันก็เอาอีกนะคราวนี้หนักกว่าเดิมเลย ถึงขั้นขี้เยี่ยวบนพรมเลยนะ เขายิ่งเจ้าของบ้านยิ่งโกรธนะฟาดมันใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ช่วยเลย เขาก็แปลกใจมันเป็นอะไร ไปปรึกษาผู้รู้นะเกี่ยวกับหมาเนี่ย ก็บอกเนี่ย หมาเนี่ยมันต้องการเรียกร้องความสนใจ จากเจ้าของ แล้วมันก็ ยิ่งเจ้าของตีมันเนี่ยมันก็ รู้สึกว่าไอ้ที่มันทำมันได้ผล คือทำแล้วเนี่ยเจ้าของให้ความสนใจเจ้าของตีมันเนี่ยคือแสดงความสนใจ มันคงเหงาอะนะ แล้วก็อยากได้ความสนใจจากเจ้าของก็เลยรู้ว่าต้องทำแบบนี้ แล้วพอเจ้าของตีมันก็ยิ่งได้ใจมันก็เอาใหญ่เลย แสดงว่ามันรู้สึกว่ามันได้ผลนะ แล้วทำยังไงนะผู้เชี่ยวชาญบอกว่า อย่าไปสนใจมัน มันกัดนะ มันจะอาละวาดไงปล่อยมันไป ทำทีไม่สนใจมัน ก็บอกว่าได้ผลนะ พอไม่สนใจมันนะ มันรู้สึกว่าเนี่ยคือการลงโทษแล้วล่ะ ไอตอนตีมันเนี่ยมันไม่คิดว่าเป็นการลงโทษมันคิดว่า เป็นการที่ให้ความสนใจกับมัน แต่พอไม่สนใจมันไม่แยแสมันเลยนะ ไม่พูดไม่คุยกับมันเลยไม่ตีมันด้วย มันเจ็บปวดมากเลยนะ เพราะมันรู้สึกว่า มันถูกลงโทษ แล้วจากนั้นพฤติกรรมมันก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ นะ กลายเป็นหมาที่เรียบร้อยเหมือนเดิม อันนี้ก็ ดูแปลกนะ แต่จะว่าไปเนี่ยมันก็ให้แง่คิดที่ดีนะ เพราะว่า ไอ้ความคิดและอารมณ์ นะที่มันผุดขึ้นมาในใจเราเนี่ย บ่อยครั้งมันก็มีพฤติกรรมแบบนี้นะ คือยิ่งเราไปกดข่มมันนะ มันยิ่ง ก่อกวนมันยิ่งรังควาน เราไม่ชอบความคิดฟุ้งซ่านเราไปพยายามกดข่มมันไว้นะโอ้มันยิ่งคิดใหญ่เลย อาตมาเนี่ยเคยทำตอนบวชใหม่ๆเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อเทียนเนี่ยปฏิบัติไม่ถูกนะ ไปกดข่มความคิด ทีแรกมันหายนะ แต่ที่จริงมันหลบในนะใช้คำนี้ว่าหลบใน มันหายไปจากหัวแต่ว่ามันไม่ได้สบายนะมันหนัก พอเป็นแค่ 2-3 วันเนี่ยกลางค่ำกลางคืนนะจะนอนโอ้โหมันพรั่งพรูออกมาใหญ่เลย จนนอนไม่หลับเลย อันนี้ก็คงเกิดขึ้นกับหลายคนนะไม่ใช่เฉพาะความคิดอย่างเดียวอารมณ์ด้วยเช่นความโกรธ ยิ่งกดข่มมันนะ อาจจะได้ผลชั่วคราวนะคือมันหลบ แต่พอเราเผลอเนี่ยมันก็ อาละวาด บางทีกดข่มไปนานๆนะ มันเหมือนกับว่า ระเบิดที่รอการปะทุ พอมีอะไรมากระทบนิดหน่อยนี่มันตู้มเลยนะเรื่องอาการปรี๊ดแตก นะ อาการปรี๊ดแตกเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเหตุเฉพาะหน้านะ อันนั้นมันปลายเหตุ แต่มันเกิดจากการที่สะสมนะ กดข่มความโกรธมาครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งมันระเบิดออกมา อารมณ์ทุกอย่างนะ ความคิด ที่เราไม่อยากคิดไม่ชอบเนี่ย หรือสมมติเราถูกห้ามคิดนะ มันกลับยิ่งคิดนะเหมือนกับว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ก็เคยมีการทดลองนะ ให้อาสาสมัครเนี่ยไปนั่งอยู่ในห้องคนเดียว อาสาสมัครก็ประมาณสัก 10-20 คน อยู่คนเดียวในห้องนะแล้วก็บอกว่า คุณจะคิดอะไรก็ได้นะ แต่ห้ามคิดถึงหมีขาว ขั้วโลกเหนือนะ ถ้าคุณคิดถึงมันเมื่อไหร่นะกดกริ่งเลยนะ แล้วก็ให้อาสาสมัครเข้าห้องไป ไม่กี่นาทีเสียงกริ่งมันดังกราวไปทุกห้องเลยนะเกือบทุกห้องเลย คือถ้าไม่บอกห้ามคิดนะ เขาก็ไม่คิดนะแต่พอบอกห้ามคิดนี่มันคิดเลยนะ <laughs> เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ มันก็วัยรุ่นนะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ นะ มันมีความรู้สึกผิดเหมือนกันนะมันมีคน หลายคนนะที่เขามีความรู้สึกผิด ไม่สบายใจ เพราะว่ามันมีเสียงดัง ในหัว เป็นเสียงจ้วงจาบพระรัตนตรัยบ้างเป็นเสียง ตำหนิด่าทอพ่อแม่บ้างบางทีก็ด่าครูบาอาจารย์ แบบนี้มีหลายคนนะแต่เขาไม่กล้าบอก แต่เวลา ให้เขาพูดเนี่ยโดยที่ไม่เปิดเผยชื่อเช่น เวลามีคนถามทางอินเทอร์เน็ต ทาง Facebook เนี่ยนะก็จะมีคนถามแบบนี้เยอะเลย ทุกข์มากเลย และส่วนใหญ่เป็นคนธรรมะธรรมโม เขารู้สึกว่าเขาแย่มากเลย ที่มันมีเสียงนี้ดัง พยายาม ห้ามพยายามกดข่มเท่าไหร่เนี่ย มันก็ ยังโผล่มา บางทีโผล่มาขณะที่สวดมนต์ ขณะที่เรานั่งสมาธิ แล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แย่มาก ทำไมถึงมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้น บางคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยบางทีไม่รู้ทำไงฆ่าตัวตายดีเปล่าเนี่ยเพราะมันเลวจริงๆคิดแบบนี้เยอะนะเพียงแต่เขาไม่พูดเท่านั้นเอง มันถามอาตมาต้องบอกว่าเนี่ย เป็นเพราะคุณพยายามกดข่มมัน วิธีแก้ง่ายๆง่ายๆหมายถึงว่า มันไม่ได้ยากอะไรนะแต่ว่าทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนะคือว่าอย่าไปสนใจมัน มันมีเสียงนี่ดังอยู่ในหัว อย่าไปสนใจ อย่าไปกดข่มมัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง ให้คิดถือว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเสียงของคุณแต่เป็นเสียงของมารที่มัน โผล่มาเพื่อจะล่อลวงให้คุณเนี่ยไม่ ให้เกิดความท้อแท้ในการปฏิบัติธรรม อย่าไปเชื่อเป็นเสียงของเรา เป็นเสียงของมารที่มาล่อมาหลอกให้เรา เกิดความ ท้อถอยในการทำความเพียร อย่าไปสนใจมัน หลายคนเอาไปทำแล้วเนี่ยเพราะว่าได้ผลนะ รู้สึกว่าเสียงนี้ค่อยๆหายไปหายไป นะ แต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เลยนะ มันมาเมื่อไหร่ต้องไปสู้รบตบมือกับมัน เรียกว่าไปต่อล้อต่อเถียงกับมัน ยิ่งทำงั้นเนี่ยมันยิ่งได้ใจ ไอ้ความคิดและอารมณ์แบบนี้ สิ่งที่ดีที่สุดคือว่าอย่าไปสนใจมันหรือว่ารับรู้เฉยๆนะ เมื่อ 2-3 วันก่อนอาตมาก็ได้คุยนะกับคุณชาครินเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรม นะได้พูดกันถึงเรื่องของ ก็มีการพูดถึง อาแปะคนหนึ่งนะ อาแปะคนนี้เนี่ย หนุ่มข้างบ้านเนี่ย แกทึ่งมากเลย เพราะว่า ไม่เคยมีการทะเลาะกับเมียเลย ไอ้หนุ่มคนนี้นะ มีเมียนะ ทะเลาะประจำเลย มีปากเสียงกันอยู่เรื่อย แต่แปะเนี่ยนะ แต่งงานมาหลายปี และตัวแกก็สังเกตมาหลายปี ไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยทะเลาะกับเมียเลย อัศจรรย์มากเพราะว่าที่จริงเนี่ยครอบครัวหลายครอบครัวเนี่ย มันต้องมีนะผัวเมียกระทบกระทั่งกัน ก็เลยวันหนึ่งก็เลยไป ชมอาแปะเนี่ยอาแปะนี่ ประเสริฐมากเลยนะ ไม่เคยทะเลาะกับเมียเลย อาแปะทำไงอ่ะ แกก็ตอบขึ้นมาทีนะ มึงเคยเห็นกูพูดกับเมียไหม แกได้คิดใช่นะ รู้จักกันมาหลายปีไม่เคยเห็นแกพูดกับเมียเลย ยิ่งเมียพูดเมียด่า แกไม่ต่อล้อต่อเถียงแกเงียบ นะ แล้วแกก็ทำงี้มาหลายปีนะก็บอกว่า ชีวิตครอบครัวก็ราบรื่นมากเลยนะ <laughs> ไม่มีการทะเลาะกัน เมียด่าเมียว่าแกก็เงียบ นะ อันนี้มันคล้ายๆกับเรื่องที่พูดถึง การที่ไปผลักไสนะ อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ แง่คิดสำหรับคนที่มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผัวหรือเมียนะ แต่มันให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติธรรมด้วย ก็คือว่า ไอ้ความคิดที่มันผุดขึ้นมาในใจเนี่ย ใจกับความคิด หรือใจกับอารมณ์เนี่ยมันใกล้กันมากเหมือนกับผัวกับเมียนะ ถ้าว่า อารมณ์เนี่ยนะ มันจะมา ต่อล้อต่อเถียง มันจะมารังควานจิตใจยังไงนะ แต่ใจเราเนี่ยไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับมัน นะ มันจะยั่วยวนยังไงนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้า มันจะมายั่วยวนนะ แต่ใจก็ไม่ไปผลักไสมันไม่ไปต่อสู้กับมัน ทำนองต่างคนต่างอยู่ เหมือนกับเมียจะพูดยังไงเมียจะยั่วยังไง เมียจะบ่นยังไงเมียจะด่าไงผัวเฉย ถ้าใจเราเฉยเนี่ยนะกับอารมณ์ เหล่านี้นะ ความสงบสุขก็เกิดขึ้นได้นะ มันไม่ใช่แค่เอามาใช้กับการสร้างความสงบสุขราบรื่นในครอบครัว เท่านั้นนะวิธีการของแปะเนี่ย แต่มันมาใช้กับการสร้างความสงบสุขในจิตใจ อารมณ์สารพัดนะ มันจะมาก่อกวนยังไง นะ ใจเราเฉย นะ ไม่ไปทะเลาะกับมัน มันจะมีความคิดที่ไม่ดีจ้วงจากพระรัตนตรัยยังไงใจเราเฉย นะ ไม่ปีปากบ่นไม่ต่อล้อต่อเถียง สงบเลยนะ มันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรใจเราไม่ได้ นี่ทำให้นึกถึงคำพูดของหลวงพ่อชานะ ซึ่งก็เคยพูดมาให้เราฟังหลายครั้ง ท่านพูดถึงการปฏิบัติธรรมว่าไม่ใช่ ให้เราหนีกิเลสหรือไม่ใช่ให้กิเลสหนีเรา แต่จงอยู่กับมันอย่างมีสติ เหมือนน้ำกับใบบัว อยู่ด้วยกันก็จริงแต่ว่าน้ำเนี่ยซึมเข้าใบบัวไม่ได้นะ ไอ้น้ำกับใบบัวนี่มันก็เปรียบได้กับผัวกับเมียนะ ถ้าหากว่าผัว นะ เฉยไม่ไปต่อรอต่อเถียงกับเมียหรือเมียเฉยไม่ไปต่อรอต่อเถียงกับผัว มันก็ไม่ต่างจากการที่เรา ใจอยู่กับกิเลสนะแต่อยู่อย่างมีสติเนี่ย น้ำก็เหมือนกับน้ำกับใบบัวก็ซึมเข้าใบบัวไม่ได้ นี่เป็นศิลปะการปฏิบัติธรรมนะก็คือว่า แค่รู้เฉยๆรู้เฉยๆรู้ซื่อๆไม่ผลักไส นะ ความคิดหรืออารมณ์ใดไม่กดข่มแค่รู้มัน นะ หรือว่า จะเรียกว่าต่างคนต่างอยู่ก็ได้ นะ ใจไม่ไปข้องเกี่ยว เคยมีคนถามหลวงปู่ดูลนะอตุโล เขาก็ลือว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ก็มีโยมถึงถามหลวงปู่ดูลว่า หลวงปู่เนี่ยมีโกรธไหม ท่านบอกมีแต่ไม่เอา มีแต่ไม่เอา คือต่างคนต่างอยู่โกรธก็โกรธไป ใจไม่ไปข้องแวะด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีการเดียวกับอาแปะนะ เมียพูดยังไง อาแปะก็เงียบไม่ต่อล้อต่อเถียง นะ ก็เลยเกิดความสงบสุขในครอบครัว นะ แต่แน่นอนนะ ถ้ามันมีการพูดคุยกันบ้างก็ดีแต่ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะมันกลายเป็นการ โต้เถียงเป็นปากเสียงกันก็เงียบดีกว่า แค่ รับรู้เฉยๆว่า เมียพูดอะไร อาแปะแกก็ต้องมีสตินะไม่งั้นแกก็ต้องโกรธไปแล้วถูกเมียด่าเมียบ่น แกก็นิ่ง อันนี้เรียกว่ารักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อนะ รักสั้นก็คือว่าถ้ารักสั้นคือรักอยากให้ความสัมพันธ์มันสั้นก็ต้องต่อล้อต่อเถียง แต่ถ้าให้ความสัมพันธ์มันยาว ก็ไม่ต่อล้อต่อเถียง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือความสัมพันธ์กับเพื่อนนะ ความสงบสุขในจิตใจเราก็เหมือนกันนะ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงไอ้อารมณ์พวกนั้น ไอ้นี่รวมถึง ผัสสะหรือว่าอารมณ์ ภายนอกนะ เช่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่ใช่แค่อารมณ์ภายในเช่นความคิดฟุ้งซ่านหรือว่าความโกรธความรู้สึกผิด ก็เหมือนกันนะ มันมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกาย นะ ใจก็ไม่ได้มีอาการผลักไสมัน เสียงดังกระทบหูก็ใจก็เฉยๆนะ มันก็เกิดความสงบสุข ใครก็จะพูดเสียงดังหมามันจะเห่า เสียงโทรศัพท์ริงโทนดัง ใจเราเฉยๆนะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงมันแล้วมันจะทุกข์ได้ยังไง นะ แต่ที่ทุกข์เพราะอะไรเพราะไปต่อล้อต่อเถียง นะ เรียกว่าไปรวมรันพันตูไปกดข่มผลักไส ต้องพิจารณาดูดีๆนะ เวลาเรา ภาวนาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าเวลามันมีอารมณ์ที่ไม่ชอบเกิดขึ้นเนี่ย เราจะมีปฏิกิริยาทันที คือไปผลักไสมันถ้าเป็นอารมณ์ที่ชอบก็จะไขว่คว้า ผลักไสกับไขว่คว้า อันนี้ก็คือการที่ไม่ได้รู้ซื่อๆไม่ได้อยู่เฉยๆหรือไม่ได้วางใจเป็นกลาง พอมันมีความโกรธนะ ความอิจฉา หรือราคะ ไอ้ความติดดีในใจเราเนี่ยมันก็จะพยายามกดข่ม เพราะว่าคนดีเขาไม่โกรธกัน ยิ่งโกรธ พ่อแม่ โอ้ยิ่งไม่ได้เลยต้องกดข่มมันเอาไว้ นั่นมันกลายเป็นปัญหานะ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย แกไม่รู้เป็นอะไรนะเวลาเจอศาลพระภูมิเนี่ยแกจะโกรธมากแกอยากจะเข้าไปกระทืบอยากจะไปทำลาย ไม่ว่าศาลพระภูมิไหนก็ตาม แล้ววันหนึ่งแกก็เลยเห็นว่าไม่ไหวแล้ว เลยไปหาจิตแพทย์ จิตแพทย์ก็ให้เล่าชีวิตให้ฟังประวัติแก แกก็เล่ามาถึงตอนหนึ่งนะว่าเนี่ย เมื่อไม่กี่ปีก่อนเนี่ย แกมีเรื่องทะเลาะกับพ่อเนาะ ตอนนั้นแกเป็นวัยรุ่น นะ ก็คงจะประเภทชอบเที่ยวอะไรเนี่ย พ่อก็ด่าแต่มีคราวนึงเนี่ยแกไม่ได้ทำอะไรผิดพ่อก็ด่า แกก็เถียงพ่อก็ทำท่าจะใช้กำลัง แกก็จะสู้ มันมีแวบความคิดหนึ่งนะ อยากจะต่อยพ่อ โกรธมากเลย แต่ยั้งเอาไว้ เหตุการณ์ผ่านไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้ โหเรานี่เลวขนาดนี้เชียวเหรอ มันยอมรับไม่ได้ที่ตัวเองโกรธพ่อ คนดีเขาไม่โกรธพ่อแกก็พยายามปฏิเสธพยายามกดข่มความคิดเนี่ย พยายามกดข่มอารมณ์เนี่ย พยายามปฏิเสธอารมณ์นี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ พอโกรธพ่อไม่ได้ใช่ไหมมันก็ไปโกรธศาลพระภูมิแทนไง เพราะศาลพระภูมิเนี่ยเป็นตัวแทนของพ่อ นะก็คือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจเป็นที่เคารพ เขาเรียกว่าจิตไร้สำนึกเนี่ยหรือจิตใต้สำนึกเนี่ย นะพอมาถูกกดทางหนึ่งมันก็ไปออกอีกทางหนึ่ง นะโกรธพ่อไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ว่าโกรธพ่อก็ไปกลายเป็นโกรธศาลพระภูมิ ต่อเมื่อยอมรับว่าเราเคยมีความคิดแบบนี้หรือว่ายังมีความคิดแบบนี้อยู่ ยอมรับซะโหมันยอมรับได้ยากนะ ยอมรับโดยไม่กดข่มไม่ผลักไส ไอ้ความรู้สึกเกลียดศาลพระภูมิก็จะหายไป มันมีคำพูดว่าอะไรที่เธอผลักไสจะคงอยู่ อะไรที่เธอตระหนักรู้จะหายไป ยิ่งผลักไสมันยิ่งคงอยู่แต่พอตระหนักรู้ รู้อะไร รู้ด้วยอะไรรู้ด้วยสติ รู้เฉยๆรู้ซื่อๆไม่กดข่มมันมันก็ค่อยหายไป นะ เอาแล้วก็ฝากเอาไว้นะ กราบพระพร้อมกัน